พันปากโต่งครับ อันดับแรก พันปากโต่งใส่ไม้ไผ่ครับ ให้เพิ่นท้ายมัดพี่น้อง เสียบไว้ เป็นจุดเป็นจุดไป รับรอง ปลาค่อใหญ่มากกับบุรุ ผมแบบนี้ ก็เอามาเข้าครอบพี่น้อง เข้าครอบตามมุงดินเอาเลยนะ มัดพี่น้อง มัดตึงพี่น้อง
นั่งข้างไม่เป็นไรหรอก ตรงกลางน่ะ
ช่องนะครับ ก็หาใบไม้มาอุด นี่ ตามนี้ นี่เรียบร้อย ตอกลิ่ม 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 เดี๋ยวหาผ้า หาไม้มา เรียบ โต่งเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ปลาเล็กปลาใหญ่ เรียนเชิญ